อันนี้ก็เป็นคลินิกที่อยู่ในหมู่บ้านดูใหญ่โตมากสวัสดีค่ะ น้องต่อใช่ไหมเป็น นักกายภาพ
เป็นนักกายภาพบำบัดครับผมประจำที่กนกคลินิกกายภาพบำบัดครับ
อ๋อ วันนี้เนี่ย ตะลึงตั้งแต่ ข้างล่างแล้วโอโถงกว้างขวางมากเลยทีนี้อยากจะทราบว่าต้องเป็นอะไรยังไงถึงมาใช้บริการที่นี่ได้บ้างคะ
ครับก็สำหรับกนกคลินิกกายภาพบำบัดนะครับก็ให้บริการทางกายภาพบำบัดนะครับกับประชาชนเนาะในทุกแขนงของกายภาพบำบัดเลยตั้งแต่การรักษาฟื้นฟูรวมถึงการส่งเสริมสุขภาพนะครับแต่ว่าถ้าในประชาชนที่มีสิทธิ์บัตรทองนะครับหรือว่าสิทธิ์30 บาทเนี่ยก็จะมีการบริการใน4กลุ่มโรคด้วยกันนะครับที่นี่ครับก็จะเป็น4กลุ่มโรคดังนี้เลยนะครับก็จะมีกลุ่มโรคหลอดเลือดสมองนะครับที่เป็นหลอดเลือดสมองตีบแตกนะครับแล้วก็กลุ่มโรคที่เป็นสมองได้รับการบาดเจ็บนะครับผ่าตัดข้อสะโพกรวมถึงผู้ที่ได้รับการบาดเจ็บของไขสันหลังนะครับถ้าอยู่ใน4กลุ่มโรคนี้เนี่ยแล้วก็ออกจากโรงพยาบาลไม่เกิน6เดือนก็สามารถมาใช้สิทธิ์ทำกายภาพฟรีนะครับ20 ครั้งที่กนกคลินิกกายภาพได้เลยนะครับ
แล้วคือถ้าใช้ในสิทธิ์30 บาทรักษาทุกที่เนี่ยคือต้องเสีย30 บาทไหมหรือไม่ต้อง
ไม่ต้องเสียสักบาทเลยครับ
ฟรีนะคะฟรี
ประชาชนฟรีทั้งหมดเลยนะครับ
นี่คือสัญลักษณ์ในห้องนั้น30 บาทรักษาทุกที่วันนี้
ใช่ ครับแต่ว่าต้องย้ำว่าต้องรีบลงทะเบียนแล้วก็ใช้สิทธิ์ภายใน6เดือนหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลนะครับเพราะว่าถ้าเกิน6เดือนแล้วเนี่ยจะไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้อันนี้จะเป็นส่วนในห้องการรักษาของเรานะครับผู้ป่วยที่มาก็จะได้รับการรักษาในห้องนี้นะครับจะเป็นห้องที่ใช้สำหรับการฝึกคนไข้เนาะก็จะมี
ค่ะ อันนี้ก็เหมือน
เป็นจักรยานนะครับ
จักรยานปกติใช่ไหม
ออกกำลังกายขานะครับที่คนไข้ฝึกเนาะแล้วก็ในฝั่งทางนั้นนะครับก็จะเป็นเตียงฝึกเตียงออกกำลังกายนะครับลู่วิ่งนะครับในการฝึกเดินนะครับผมรวมถึงในโต๊ะตรงนี้ก็จะเป็น
เดิน
ในการฝึกคนไข้ที่อ่อนแรงบางคนเขามีปัญหาในการใช้มืออย่างเงี้ยครับก็จะมาฝึกออกกำลังกายการใช้มือการหยิบจับสิ่งของนะครับเนี่ยครับก็จะเป็นการ ร้อยกระดุมหรือว่าการหยิบจับของที่มันเป็นชิ้นเล็กๆเช่นเม็ดกาแฟอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้พี่หมอจริงๆอยากจะให้รู้สึกถึงความรู้สึกของคนที่เป็นคนสาธารณสุขนะทุกคนเราถูกหล่อหลอมมาไม่ว่าเราจะเรียนกายภาพเรียนเทคนิคการแพทย์หรือหมอฟันหมอก็ตามเนี่ยเป้าหมายหลักก็คือให้คนไข้เนี่ยหายป่วยเพราะฉะนั้นการที่นักกายภาพเนี่ยมาเจอคนป่วยได้ง่ายสามารถไปที่บ้านได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความรู้สึกว่าคุณหมอเองก็จะถ้าเราเรียกว่าคุณหมอกายภาพเนี่ยก็จะรู้สึกภูมิใจเราได้ใช้วิชาชีพได้มากขึ้นกว่าที่เราจะอยู่ในโรงพยาบาลที่ให้เขาเดินมาหา